สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับนะครับทางช่องช่างเต้านำโชคนะครับเนาะหรือว่าสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่เขามารับชมในช่องช่างเต้านำโชคนะครับเนาะ มื้อนี้ช่างเต้าก็จะมาแบ่งปันแนวทางนะครับเนาะ แนวทางของช่างเต้าเองนะครับ ก็ถือว่า แนวทางของช่างเต้าก็ เดินดีอยู่เนาะครับเนาะถือว่าเดินดีมาตลอด ถือว่างวดวันที่2พฤษภาคมเมื่อกี้เนาะครับเนาะช่างเต้าเกิดแตก3ตัวเนาะครับเนาะ ช่างเต้าให้ไปที่069นะครับแต่ว่ามันออก019นะครับเนาะก็ถือว่าพลาดไปแต่ว่าเลขวิ่ง ก็ยังเข้าคือเก่านะครับ งวดนี้นะครับงวดวันที่16พฤษภาคมนะครับ ช่างเต้าก็จะมาแบ่งปันแนวทางนะครับเนาะ ก็ชอบบ่ชอบ ก็มึงไปก่อนนะครับเนาะ ถ้าชอบจังค่อยจัดตามแต่ยังบ่ชอบก็ผ่านไปก่อนถือว่ามึงเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ เอาแนวทางในงวดวันที่16พฤษภาคมนี้นะครับเนาะ2566นี้เนาะครับช่างเต้าก็จะให้ตัวใดเดี๋ยวก็ช่างเต้าก็จะเขียนให้เลย แต่เกริ่นไว้ก่อนว่า แนวทางของช่างเต้างวดนี้เนาะครับเนาะ บนล่าง ถือว่าเป็นตัวเดียวกันเลยเนาะครับเนาะ เอา ถ้ามักนำก็อย่าค่อยจัดเนาะครับ ถ้าบ่มักก็ผ่านไปก่อนก็มึงไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ เอาสิเป็นตัวใดเดี๋ยวช่างเต้าก็ จะเขียนให้มึงเลยเนาะครับเนาะ ไปมึงไปพร้อมๆกัน เดี๋ยว มักจังใดหรือว่าบ่มักจังใด ก็ ให้มึงเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ ก็ถือว่า FC ท่านใดนะครับ อยากมีตัวเด็ดตัวดีเนาะครับเนาะเพื่อจะแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมเฮา ได้มึงแนวทางดีๆเนาะครับเพื่อจะได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเนาะครับเนาะ ก็แบ่งปันมาได้เนาะครับก็ คอมเมนต์มาได้ตาม ใต้คลิปของช่างเต้าได้เนาะครับเนาะ ช่างเต้าก็ จะแนะนำเสนอให้เนาะครับ ถึงว่าผู้ติดตามจะน้อยเนาะครับเนาะ แต่ ตัวเลขนำเสนอนี่หรือว่าแนวทางนำเสนอนี่ ก็แม่นคือกันเนาะครับเฮาก็เลือกเมืองเอานะครับเนาะอันนี้ก็เป็นความเชื่อแต่ละบุคคลนะครับ มักบ่มัก ก็ ตัดสินใจเอาเองเนาะครับเนาะ เอาเดี๋ยวช่างเต้าก็จะเขียนให้เป็นแนวทางของช่างเต้าเองนะครับ ผิดถูกบ่ว่ากันเนาะครับเนาะ กะช่างเต่าก็ปล่อยแนวทางมาเป็นระยะหนึ่งแล้วนะครับ เป็นระยะหนึ่งแล้ว กะ งวดวันที่ 16 พฤษภาคมนี้ แต่ว่าช่างเต่า กะมั่นใจเนาะครับ มั่นใจ ในสูตรของตัวเองนะครับเนาะ ผิดถูกบ่ว่ากัน คนที่จะมีโชคลาภนำ ซื้อตัวเดียวก็เถอะครับ ถ้าบ่มีโชคมีลาภซื้อเป็นกระดาษ A4 ก็บ่ถืกครับ อันนี้ก็เป็นโชคลาภแต่ละบุคคลเนาะครับเนาะ ก็เป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเนาะครับ อ่ะเดี๋ยวกลับมาเมืองมื้อนี้นะครับเนาะ ช่างเต่าก็จะให้แนวทางไป ให้แบบไปประกอบกับการตัดสินใจ ถ้าว่าถูกใจ ก็จั่งว่าจัด ถ้าบ่ถูกใจก็เมืองไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ เดี๋ยวช่างเต่าก็ จะให้แนวทางไป เพราะว่า ช่างเต่าก็ติดภารกิจเนาะก็บ่ได้ไป หาแนวทางมาให้กับ FC นะครับ เพราะว่าพอดีช่างเต่าก็ ไปเรียนนะครับเนาะไปสมัครเรียนขับรถ ท่อ2หรือว่า สาธารณะเนาะครับเนาะขับรถสาธารณะ พอดีช่างเต่าก็เลยติดภารกิจ ก็เลยบ่มี แนวทางเนาะครับเนาะบ่ได้ไปออกหาแนวทางมาให้กับ FC นะครับ แต่ตอนนี้ ช่างเต่าก็ทำภารกิจนั้นเสร็จแล้วนะครับ ก็เลยมา เอาแนวทางของช่างเต่าเองนะครับ เพราะว่าก็ทำไว้ต้องงวดแล้วล่ะ ทำไว้ต้องงวดแล้ว แต่ว่าพันได้ บอกกับ FC นะครับมื้อนี้ก็มาบอก แบบสรุปไปเลย เพราะว่าช่างเต่าก็คิดแล้วว่า เอาสรุปไปเลยนะครับเนาะเพราะว่าแนวทางบนแนวทางล่างของช่างเต่านี่ถือว่าชนกันเลย ช่างเต่าก็จะเฮ็ดบ่เฮ็ดบนเฮ็ดล่าง เพราะว่าตัวเลข ชนกันเลยทั้งบนทั้งล่าง ช่างเต่าก็จะ ให้แนวทางไปทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเนาะ เดี๋ยว FC ก็จังค่อยพิจารณาเอานะครับเนาะ เดี๋ยวมึงไปพร้อมๆกันเลยนะครับ กาก็บ่ค่อยจะออกเนาะ เอา วันที่นะครับวันที่16นะครับพคนะครับ66นะครับเนาะ นี่ก็เป็น หัวข้อนะครับ ช่างเต่าก็จะให้ อยากจะฟันให้เลย ฟันให้แต่ว่า ให้ไปเป็นแบบหลักสูตรก่อนเนาะ หา FC มัก ตัวบนตัวล่างบ่คือกันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวช่างเต่าจะเฮ็ดให้ทั้งบนทั้งล่าง แต่ว่าครับ ตัวเลขมาชนกันเลยเด้ ชนกันเลย เอาแบบว่า เดี๋ยวช่างเต้าจะฟันให้เลยเนาะ บนนะครับเนาะ บน นะครับ เอาตัวเด่นเลย เด่นที่ เด่นนะครับเนาะเด่นที่0รอง9 0รอง9นะครับเนาะอันนี้คือ แนวทางบนนะครับ ช่างเต้าจะ จับคู่ให้เลยนะครับชุดเต็ม แต่ช่างเต้าคัดมาแล้วนะครับเนาะเอา แบบว่าคนต้นทุนหน่อย อาจจะมีโชคมีลาภนำ ช่างเต้าก็อาจจะเป็นได้นะครับเนาะ ก็ให้มึงเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับ ถ้าเชื่อมากก็บ่ถืกเดี๋ยวก็สิว่าช่างเต้าโม้อีกเนาะครับเนาะ ก็มึงเป็นแนวทางถ้าถึงว่า ชอบในใจ ตัวเลขคือช่างเต้าจัดได้เนาะครับ อันนี้แนวทางช่างเต้าก็บ่รู้ดอกว่า มันจะมาออกตัวนี้เนาะครับแต่ว่า เฮ็ดสูตรมาแต่ละเที่ยก็มั่นใจเนาะครับ มั่นใจ คิดว่าจะออก เนาะครับเนาะถ้ามันพลาด ออกมาบ่ตรงกับที่เฮาเฮ็ดก็ถือว่าพลาดไปถือว่าหลุดไปแต่ว่าตัวเลขวิ่งของช่างเต้า บ่เคยหลุดนะครับ ก็สำหรับเลขวิ่ง ก็จัดได้เนาะครับ จัดได้เลยถือว่า วิ่งที่ช่างเต้าให้ไปนี่เป็นเงินแน่นอนครับ เดี๋ยวเฮาก็ มาเมืองในทางบนต่อเนาะครับเนาะช่างเต้าให้เด่นไปที่0รอง9นะครับ ช่างเต้าจับคู่ให้เลย ตัวแรกนะครับเนาะ03นะครับ02 04นะครับ ส่วนตัวร่องคือ9ช่างเต้าก็จับมา ที่93นะครับ92 94นะครับ อันนี้คือแนวทางบน นะครับเนาะ ส่วนแนวทางล่าง ก็ ถือว่าชนกันนะครับเนาะแต่ว่าก็ช่างเต้าก็จะเฮ็ดให้เมืองแนวทางก่อน เพื่อว่า FC มักตัวใดเนาะครับเนาะ สำหรับต้นทุนหน่อยเล่นได้ครับ เล่นได้ แนวทางล่างนะครับ ล่างนะครับ เด่น เม็ดเดียว ล่างเม็ดเดียวนะครับ 0เม็ดเดียวเลย วันนี้ฟันธงล่าง ล่างบน 0 ช่างเต้ามั่นใจเลย พอมาบนก็มาล่าง 0เม็ดเดียว บนช่างเต้าก็ให้ไปที่0ร่องเก่า ล่าง กระเด็นไปที่0อีก จะจับคู่ให้ตัวใดเดี๋ยวมาเมืองพร้อมกัน นะครับเนาะ ส่วนตัวล่างเด่น0เม็ดเดียว จับคู่ได้เนาะครับเนาะ0 2 0 3 แล้วก็ 0 8เอา ตัวสุดท้ายคือ 0 0 อันนี้คือมาลงตามสูตร ของช่างเต้านะครับเนาะ ก็ แบ่งปันให้กับ ท่านผู้ชม ให้เมืองไปตามๆนะครับเบิ่ง เพื่อเป็นแนวทางนะครับถ้าชอบจังค่อยจัดนะครับเนาะ ช่างเต้าก็บ่ฮู้ดอกว่ามันจะออกตัวไหนแต่ว่าแนวทางที่เฮ็ดไว้ก็ถือว่ามั่นใจ เลย เดี๋ยวจะเน้นให้กับท่านผู้ชม เอา แนวทางบน3ตัว ช่างเต้ามีอยู่2ชุด งวดเมื่อกี้ช่างเต้าก็ให้2ชุดเด้ มีชุดหนึ่งเกือบแตก3ตัวคือ069เนาะ ช่างเต้าให้ไปแต่ว่าถ้าเป็น019ก็คือแตก3ตัวเลย แต่ว่างวดนี้ก็ให้คือเก่า มี3ตัว2ชุด นะครับ จะเป็น ตัวใดเดี๋ยวมาเบิ่งพร้อมๆกันเนาะครับเนาะเอาชุด3ตัวนะครับ ช่างเต้าให้ไปที่703นะครับเนาะ3ตัวบนนะครับ703อีกชุดหนึ่ง ตัวเด็ดเลยตัวนี้103 103นะครับ คือ ตัวที่ช่างเต้ามักที่สุดคือ103 ช่างเต้าจะวงให้เด้อ ถ้าท่านผู้ชมมักนำจังค่อยจัดเด้อครับ ถ้าว่ามักกะถือว่าเมืองเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะครับเนาะ กะช่างเต้าเขาบ่รู้ดอกว่ามันจะออกตัวใดแต่ในสูตรคำนวณมันลงมาจังซี่เนาะครับ มักนำก็จังค่อยจัด ถ้าบ่มักนำกะเมืองเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ อันนี้คือเป็นแนวทางบนของช่างเต้าคือว่า มักสุดๆนี่คือ103 103จะเล่น6ประตูก็ได้ แต่ว่าช่างเต้ามั่นใจแห้งตัวนี้ ออกบ่ออกถูกบ่ถูกบ่ว่ากัน คือเป็นแนวทางนะครับเนาะ ค่ะส่วนแนวทางล่างนะครับ แนวทางล่าง มันชนกันไหม FC ชนกันเลยชนกันที่03ชนกันที่03เลย เลขงวดนี้ถ้าแม่นออกบนออกล่างตัวเดียวกันก็ แม่น03นี่แหละ แต่ว่า ช่างเต้ามีตัวหนึ่งในใจ เหมือนกับไปฝันพ่อเนาะ เป็นแนวทางความฝัน แต่ว่าฝันทางล่างเด้ ฝันว่าจะออกเป็นล่าง ได้มาตัวเดียว อันนี้คือความฝันเนาะ ได้ตัวเดียวไหม FC คือ53ล่างพร้อมเด้ ฝันว่าได้ล่างพร้อมเด้ ก็ เอาตามนี้คือเป็นแนวทางของช่างเต้า นะครับเดี๋ยว ตัวหนังสือกลับบ่รู้นะเนาะครับเนาะเดี๋ยวช่างเต้าก็ จะถ่ายให้เต็มๆนะครับ เดี๋ยวช่างเต้าจะถ่ายให้เต็มๆอันนี้ก็เป็นแนวทางของช่างเต้านะครับเนาะอาจตัวหนังสืออาจจะกลับเดี๋ยวช่างเต้าจะกลับกล้องให้เนาะครับเนาะ เอานะครับท่านผู้ชมก็ตอนนี้ช่างเต้าก็ได้มากับทางแล้วเนาะครับเมื่อกี้อาจจะตัวเลขอาจจะบ่ตรงนะครับเนาะ ตอนนี้ก็จะได้มาสรุปให้กับท่านผู้ชมนะครับ คือแนวทางของช่างเต้านะครับในงวดวันที่16พฤษภาคม2566นะครับ แนวทางบนนะครับช่างเต้าก็เด่นไปที่0รองเก้า 0รองเก้านะครับเนาะ จับคู่ได้นะครับก็จะมี03 02 04นะครับ แล้วก็จะมี93 92 94นะครับ ค่ะ สองคู่นี่นะครับจะเด่นไปที่03นะครับเนาะช่างเต้าฟันไปที่03เลยในทางบน บ่ต้องกลับพร้อมนะครับ03เม็ดเดียวเลย ส่วน 3 ตัวนะครับเนาะ ช่างเต้าก็จับให้ที่ 703 103 ฟันไปที่ 103 นะครับเนาะ อันนี้เป็นแนวทางบนของช่างเต้านะครับ ผิดถูกบ่ว่ากัน ชอบนำก็จะค่อยจัด บ่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะ แนวทางล่างนะครับ ช่างเต้าก็เด่นไปที่ 0 ถือว่า 0 บน 0 ล่างเป็นตัวเด่นนะครับเนาะ ตัวเลขที่จับคู่ ท่านผู้ชมเบิ่งเด้ แคปหน้าจอไว้พร้อมนะครับ ตัวเลขบนล่างชนกันแทบจะทุกชุดนะครับเนาะ แต่ช่างเต้าก็แยกมาให้นะครับเนาะ ล่าง 0 เม็ดเดียว ตัววิ่งนะครับ ก็จับคู่ได้ก็ 02 03 08 00 แต่กระเด็นไปคือเก่านะครับเนาะ เด่นไปที่ 03 คือเก่า เพื่อมันจะขึ้นบนลงล่างนะครับเนาะ แต่เลขฝันของช่างเต้านี่ได้ 53 53 นี่คือฟันเป็นเลขล่างเด้ ฟันเป็นเลขล่างเลย คือช่างเต้าฟันไป 53 ล่าง บ่ต้องขึ้นบนเลยตัวนี้ อันนี้ก็เป็นแนวทางของช่างเต้านะครับเนาะ FC ท่านใดชอบนำก็จั่งค่อยจัดเนาะครับ ถ้ายังบ่ชอบก็ผ่านไปก่อนเนาะครับ ก็เป็นแนวทางของช่างเต้าในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมนะครับ 2566 นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ช่างเต้าก็จะขอลาไปแล้วนะครับ ให้ FC ทุกๆท่านนะครับ หรือว่าท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ถ้าได้เบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับเนาะ กดไลค์กดแชร์ให้กับช่างเต้าแน่เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แต่ก็ให้ท่านผู้ชมทุกๆท่าน หรือว่า FC ทุกๆท่านนะครับ ได้มีโชคมีลาภในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมนะครับ 2566 ทุกๆคนนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ช่างเต้าก็ลาไปแล้วนะครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ